สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
เรือนในหลุดเนาะเรือนในหลุดเนาะ เอาเรือนนี้หลุดเรือนนี้หลุด ทุกคน กดได้เลยนะ กดได้เลยกดได้เลยถามตัวไหนถามได้นะครับให้มาบ้างด้วยค่ะขอบคุณค่ะรอเลยค่ะรอเลย ดีมากเลยนะรอเลยนะครับ ขายราคาเท่าไฟเบอร์ไหมไม่บอกครับราคาเดี๋ยวค่อยว่ามาว่ากันที่การเปิดตลาด เปิดตะกร้าดีกว่า ราคาดีคลอดวันไหนคะเดือนนี้แหละครับผม กำลังขึ้นกำลังเร่งเลย เพราะว่าเหมือนทุกคนอาจจะรอคอลลาเจนเราเยอะเพราะว่าคอลลาเจนที่เราเคยเป็นพรีเซนเตอร์มันอร่อย ด้วย เรากินแล้วก็มันเห็นผลด้วยเราก็เลยเอาแบบว่าเนี่ยอยากทำคอลลาเจนขึ้นมาทำของเราเองเลย สอบถามได้เลยนะครับจะซื้อให้แฟนก็ได้ซื้อให้ตัวเองก็ได้ครับของผู้หญิงก็มีของผู้ชายก็มีนะครับผมว่าของผู้ชายเนี่ยวันนี้น่าจะไม่มีคนเอา ผมเลยจะเอาหมดเลย3 เดือน สวยนะทุกคน มันละเอียดมากเลยว่ะ ดูการดีไซน์ของแบรนด์นี้กับแบรนด์นี้มันต่างกันมากเลย มาเลยกดเลย เดี๋ยวอนามัยนาฬิกาก่อน นาฬิกาที่ผมใส่ มีแต่ใส่บ่อนามัยบ่ได้เลยทุกคนคนที่ใส่นาฬิกานะครับใส่ไปเรื่อยๆอนามัยด้วยนะ ตามซอกตามอะไรเนี่ยผมก็ลืมเลยไม่ ถ้าไม่เห็นวันนี้เนี่ยไม่ได้อนามัย บ่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย ปีหนึ่งแต่ก็ทำความสะอาดอยู่แต่ช่วงนี้เฉยที่ไม่ได้ทำความสะอาด ใครอยากซื้อให้ลูกก็ซื้อได้นะครับซื้อให้ลูกเอาเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวาเลนไทน์ของขวัญวันครบรอบของขวัญตรุษจีนก็ได้นะครับ ของขวัญวันตรุษจีนก็ได้นะครับ ทางให้ลูกสาวไรเดอร์เมื่อวานค่ะขอบคุณค่ะอนามัยคือทำความสะอาดใช่ อนามัยคือทำความสะอาด อนามัยคือทำความสะอาดนะครับ มา สนใจเรือนไหนสอบถามกันเข้ามาครับผม สอบถามกันเข้ามา สวัสดีค่ะโลขอให้ปังๆนะคะอ่ะ อยากเชียร์ขายเรือนนี้เนี่ย สัก2เรือนก็ได้เหลือไว้ผมเรือนหนึ่ง พี่ไปแฟชั่นเลยจะมาไปตัดเนี่ย ใส่โซเลย ว่าขาย สวย อ่ะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทุกคนอ๋อมันเหลือ2เรือนแล้วมีคนสั่งไปเรือนหนึ่งใครสั่งให้แฟนเนี่ย ใครสั่งให้แฟน ใครสั่งให้แฟน อันนี้เหลือ1เรือน อันนี้เหลือ1เรือน แล้วก็อันนี้1เรือน อันนี้ก็1เรือน นะครับ อย่างละ1เรือน อ่ะปักตัวนี้ให้เลย กด ตะกร้าให้ลูกชายอดใจไม่ไหวพ่อค้าขายเก่งขอบคุณครับสั่งเลยเด้อครับตะกร้าที่3ขอบคุณครับตะกร้า3ที่ปุ้ยสั่งเนี่ยมันเหลือ1เรือนพอดีไม่ใช่หมดใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน โอ้โหหมดจริงด้วยพี่ได้พี่โชคดีเลยได้ตัวนี้รู้ไหมหน้าสอบเท่าไหร่ ถ้าคนธรรมดาแบบ จะไปซื้อหน้าสอบนะครับได้ 6,000 ได้ 7,000 กว่าบาทนะครับ ลองทักไปได้เลย 7,000 กว่าบาท 7,290 เพราะเราได้มาเพราะว่า มันจะเป็นการขายทางอีกช่องทางหนึ่งของเขาโรงงานเขาอยากกระจายของสินค้าเขา มาให้ลูกค้าเนี่ยเขาจะไหมเหมือนทำให้แบบ ดังขึ้นประมาณนี้แหละ ให้ลูกค้าแบบแน่นหนาขึ้นประมาณนี้นะครับทุกคน ลูกครับอาโล่หรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่คนสวยอาโล่รอไฟเบอร์ค่ะรอได้เลยค่ะไฟเบอร์ตามแล้วตามแล้ว เนี่ย ถ้าคนแบบเนี่ยส่วนมากคนที่ขายในราคานี้นะ ส่วนมากนะครับก็จะเป็น ดาราศิลปินนะครับที่เอามาขายเพราะว่า มันเป็นกลุ่มลูกค้าของเขานะครับกลุ่มลูกค้าที่แบบสามารถขายได้ เราสามารถมาลดให้ลูกค้าได้ทางแฟนคลับได้ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่หน้าสอบแน่นอนเลยพี่ทักไป 7,200 เขาไม่ขายราคานี้แน่นอน ไม่มีทางนะครับและเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราเอามาแบบ ได้เยอะนะทุกคน เห็นไหมเราเอามาแค่อย่างละ 2-3 เดือนเอง ทักไปธรรมดาแน่นอนครับ 7,200 ตัวนี้ เขาขายเลย 7,200 เนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยขายนาฬิกานะ ก็เอามาลองดูเพราะว่าน่าช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยเห็นทุกคนอยากได้ด้วยก็เลยเอามา ก็ดีมันกำลังจะหมดด้วย มันเหลือประมาณ 15 เรือนนะครับ รวมทั้งหมดเลย 15 เรือน ของผู้ชายเนี่ย เหลือเนี่ย 2 เรือนตัวนี้ ผมจะเอาไว้ใส่เองอยู่ นะครับ มีใครจะเอาไหม เอาได้นะ อันนี้เหลือเรือนหนึ่ง เหลือเรือนหนึ่ง แม่เอาไหมแม่เอาเรือนไหน เอาเรือนนี้ไหมแม่มันเหลือเรือนหนึ่งอันนี้มันเป็นสีเงินแล้วก็หน้าปัดสีทองนะแม่ ดูของผู้ชายสวยสุดใช่ของผู้ชายดูของผู้หญิงสวยสุดของผู้หญิงสวยสุดเหรอ ตัวนี้เหลือเรือนเดียวนะครับ limited ตัวนี้เอามาให้ดูดีกว่า แม่มักสีขาว โอ้โห สีขาวตัวนี้เหลือเรือนเดียวนะครับตัวนี้เหลือเรือนเดียวสวยมาก มีใครจะเอาไหม มีใครจะเอาไหมทุกคน เหลือเรือนเดียวนะมันหลุดมานะครับตัวนี้สวยมาก บอกเลยสวยสุดๆตัวนี้ เอาไหมตะกร้าหนึ่ง แม่เนี่ยพี่ล่าก็เอาเรือนนี้ อันนี้ก็เหลือเรือนเดียวพี่ล่าเอาเรือนนี้สวยมาก แต่แม่ต้องเอาเรือนนี้ สวยแม่ใส่เนี่ย นี่เลย แม่ต้องใส่เรือนนี้ เนี่ยสวย